กระบะ Mazda BT-50 หน้าใหม่ควรเปิดตลาดในไทยด่วน หลังสถานการณ์ล่าสุดวิกฤตหนักกว่าเดิม ใครจะคิดว่ากระบะ Mazda ที่มีการทำตลาดในไทยมานานหลายปี เปลี่ยนไปแล้วหลายเจเนเรชันเป็นปิกอัพที่ถูกยอมรับและได้รับความนิยมไม่น้อยในอดีต แม้จะเป็นแบรนด์รองก็ตาม ปัจจุบันกลับมียอดขายทั้งเดือนไม่ถึง 10 คัน หากอ้างอิงจากตัวเลขการขายล่าสุด และจากการมาของตัวปรับโฉม Mini Change จึงสมควรแนะนำสู่ตลาดเมืองไทยโดยด่วน ก่อนหน้านี้เรานำเสนอตัวเลขยอดขายรถยนต์ในไทยประจำเดือนกันยายน พบว่าปิกอัพที่มียอดขายน้อยที่สุดคือ Mazda BT-50 ทำตัวเลขได้เพียง 4 คันเท่านั้น ถือว่าเป็นยอดขายที่น่าตกใจไม่น้อย แพ้แม้กระทั่งปิกอัพจาก MG ทั้งๆที่ Mazda BT-50 ได้รับการปรับออปชั่นไปไม่นาน และมีส่วนลดก่อนการขายหลักแสนบาท แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมากลับไม่ได้ทำให้ความนิยมเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ดีที่สุดคือขายทะลุ 100 คันต่อเดือนเท่านั้น สำหรับคุณสมบัติตัวรถถือว่ามีข้อดีหลายส่วนอยู่นะครับ ในกลุ่มผู้ใช้ได้มีการพูดถึงเหตุผลในการตัดสินใจซื้อ BT-50 แน่นอนว่าส่วนใหญ่จะมองไปที่ความคุ้มค่า จากราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งหลายแสนบาท เมื่อมีการหักส่วนลดออกนั่นเอง ถึงแม้ภาพลักษณ์ ความน่าเชื่อถือและกระแสนิยมในปัจจุบัน อาจจะไม่ได้มีภาษีดีเท่าเมื่อก่อน แต่อย่างน้อยตัวรถก็ได้งานวิศวกรรมเดียวกับเจ้าตลาด Isuzu D-Max โดยเฉพาะอะไหล่สำคัญอย่างเช่นเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบส่งกำลัง ในอนาคตหายห่วงแน่นอนนะครับ แม้จะมีอีกเหตุผลจากบุคคลภายนอก ที่ยังมองว่ากระบะ BT-50 อาจจะยังไม่น่าสนใจในโมเดลนี้ โดยหยิบยกเรื่องค่าแรงและค่าอะไหล่ตามการเช็คระยะต่างๆ หลายคนมองว่าอาจมีราคาที่สูงกว่าฝาแฝด Isuzu ทำให้ส่วนใหญ่หันไปหากระบะ D-Max มากกว่า แต่ลูกค้าที่ใช้ BT-50 ตัวจริง กลับไม่ได้มองเรื่องนั้นเป็นสำคัญ เพราะมันคุ้มค่าตั้งแต่ราคาซื้อที่ถูกกว่าคู่แข่งหลายแสนบาทแล้วนั่นเอง ซึ่งเงินส่วนต่างดังกล่าว บางคนบอกเอาไปเติมน้ำมันได้เป็นปีๆ หรือเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหลากหลาย และเชื่อว่าคนใช้จริงทำใจเรื่องราคาขายต่ออยู่แล้วนะครับ เพราะไม่มีทางที่จะได้ราคาดีเท่า Isuzu หรือกระบะค่ายอื่นอย่างแน่นอน แต่ด้วยคุณภาพตัวรถที่ไม่ต่างไปจาก D-Max ก็อุ่นใจได้ส่วนหนึ่งในการใช้งานยาวๆนั่นเอง ในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Mazda ได้มีการเปิดตัวปิกอัพ BT-50 ใหม่ในรูปแบบ Mini Change ทั้งในตลาดออสเตรเลียและเม็กซิโก ไฮไลท์คงหนีไม่พ้นการออกแบบดีไซน์ใหม่หลายส่วน โดยเฉพาะหน้าตาที่มีความดุดันมากขึ้น จนเรียกเสียงชื่นชมจากลูกค้าชาวไทยได้นะครับ ส่วนบั้นท้ายและภายในปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ทางด้านออปชั่นปรับให้ทัดเทียมฝาแฝด Isuzu ขุมพลังเครื่องยนต์ยังคงเดิม น่าสนใจว่าการแนะนำในเมืองไทยจะช่วยให้ยอดขายทำได้ดีขึ้นหรือไม่ แต่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ Mazda ต้องทำอย่างเร่งด่วน ในการแก้เกมจากวิกฤตในปัจจุบัน นอกจากนี้ สื่อออสเตรเลียมีการเปิดเผยว่า Mazda ยืนยันรถยนต์ทุกโมเดลในออสซี่รวมถึง BT-50 จะใช้พลังงานไฟฟ้าภายในปี 30 ในความหมายนี้คือ BT-50 อาจมาในเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วนก็เป็นได้ หากดูความเคลื่อนไหวจากฝาแฝด Isuzu D-Max พบว่ามีการแนะนำไฮบริด 48 โวลต์ในเมืองไทยแล้วนะครับ ก่อนจะเริ่มขายจริงในเดือนนี้ และ Isuzu ยังมีเวอร์ชันไฟฟ้า BEV อีกด้วย เป็นไปได้ว่า BT-50 พลังงานไฟฟ้าใหม่ อาจจะหยิบขุมพลังจาก Isuzu ก็เป็นได้ หากมีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับ Mazda BT-50 ทางเราจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนนะครับ